โอ้ หอมข้าวขั่วเด้อพี่น้องเอ้ย ป๊าด พี่น้อง สวัสดีตอนแลงๆ ครับพี่น้อง มื้อนี้ครึ้มอยู่หมดมื้อครับ พายุเข้า แต่บ่ตกครับ ตกพอลิ่นๆ นี่ ผมมาดักกุ้งไว้ครับนี่ ว่าสิพอได้ป่นบ่ สามหลังครับพี่น้อง มีบ่น้อเนาะ พุ้นหลังหนึ่งครับ หลังสองอยู่นี่ หลังสามอยู่นี่ มาเบิ่งหลังนี้ก่อนพี่น้อง อากาศครึ้มอยู่หมดมื้อครับนี่ เห็นมันบ่อนยุบยับยุบยับ ทรงมีกุ้งว่าซั่นดอก เดี๋ยวหาเชือกก่อน มีบ่ดอกพี่น้องเอ้ย น้ำบกเบิดละ มีพอโตบ่ โอ้ย บ่มีพี่น้อง โอ้ มีอยู่ อยู่ 20 กว่าโตนั่นล่ะ ไปเบิ่งหลังสอง พอได้ป่นบ่พี่น้องเอ้ย น้ำบกเบิดแล้วพุ้น หลังนี้มีบ่ โอ้ย ส่ำกันแล้วพี่น้อง 20 กว่าตัว บ่มีครับ เปลี่ยนแผนใหม่แล้วงานนี้พี่น้องเอ้ย หากิน บ่ผ่าน บ่ผ่าน น้ำบก กุ้งก็บ่มี เรียบร้อย โอ้ย ตำกุ้งครับพี่น้อง นี่ครับกุ้งดักมาบางหันนะ พอได้ตำอยู่ครับผม หลายเติบอยู่ครับ ตำอิ่มพอดีเลยพี่น้อง คนเดียว กำลังตำอิ่มพอดีครับผม นี่สดๆ เลยพี่น้อง เบิ่งแต่ละ โอเคครับ กำลังตำเลยซ้ำนี่ ข้าวคั่วใส่ลงไปครับ สูตรเก่า สูตรเก่า สูตรเก่าพี่น้อง พริกป่นใส่ลงไป เผ็ดๆ เลย จังๆ เลยพี่น้องเอ้ย น้ำปลาร้า โอ้ น้ำปลานิดนึง ผงนัวพี่น้อง ใส่หลายแซ่บหลาย โอ้ หอมข้าวคั่วเด้อพี่น้องเอ้ย บักนาวพี่น้อง นาวบีบลงไปเลย ประมาณหน่วยหนึ่งอะ บีบลงไปเลยพี่น้อง โอ้ มีในอยู่ตัวนี้ บ่มีหยังที่ค่อยเอาออกก็ได้พี่น้อง หอมชี หอมใบเลื่อย ใส่ลงไปเลย เพิ่มความหอมพี่น้อง แซ่บๆ นำกัน ไปพี่น้อง ขึ้นโต๊ะครับ แซ่บๆ นำกันครับผม ปาดพี่น้อง สวัสดีอีกรอบครับพี่น้อง มากินข้าวแลงนำกันครับผมบัดนี้ ตำกุ้งแล้วล่ะครับ ข้าวสองห่อคือเก่า โอ้ย น้ำบกพี่น้อง กุ้งก็ได้ตำหนึ่งอยู่มื้อนี้ เกือบบ่ได้พี่น้อง เลิกงานไปยามกุ้ง นี่แหละพี่น้อง หากินยามแลง มา มาครับผม เกือบฟาว แล้งครับพี่น้องปีนี้ นี่ปลาค่อแดดเดียว เบ็ดบ่ทันได้กู้อยู่พี่น้อง เบ็ดบ่ทันได้กู้มาเฮ็ดไว้อยู่ ถั่วเขียว หอมสิ ว่าแต่ฝนสิตกพี่น้องเอ้ย ครึ้มอยู่หมดมื้อ บ่ตก มะเขือนี่กรอบดี พอดีกินพี่น้อง ตำส่ำนี่ หลายอยู่บักเขือ นี่อยู่ข้างล่างเนาะ ไปตกมาแฮงคักๆ เนี่ย โอ้ย มิดจีดีอยู่พี่น้อง เอาใจซอยพี่น้องบ้านเฮาครับผม ที่ถืกพายุไอ้พัดบ้านพัดซอง สร้างความเสียหายหลายเติบนะครับ บ่เคยเห็นก็เห็นครับผม แนมคือหน่อยบ่หน่อยเด้อพี่น้องเนี่ย ครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็บ่าวปูอีสานคักก็สิลาพี่ลาน้องไปก่อนเนาะ อันนี้คือวิถีอีสานบ้านเฮา หาอยู่หากินครับ มื้อได้หลาย มื้อได้น้อย บ่คือกันครับ การหากิน บางมื้อก็ได้น้อย บางมื้อก็ได้หลายครับผม จะได้ก็ฝากติดตามคลิปหน้าคลิปในครับผม อีสานคัก CHANNEL นะครับ ก็จะพาพี่น้องออกหมายใดลุยหมายใด ออกไปหากินหมายใด สิเฮ็ดเมนูอิหยัง หลากหลายกันไปครับพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ที่พี่น้องเข้ามารับชมครับผม ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงเด้อ โชคๆ หมานๆ ครับพี่น้อง รักษาสุขภาพ ขอสุขภาพแข็งแรงพี่น้องทุกคนครับผม ไปแล้วครับคลิปนี้ครับผม สวัสดีครับ